สิริสารนี่เจ้าจะทำกันจนถึงเลือดตกยางออกกันเชียวหรือนายสิริสารตอบกลับว่าแน่นอนโชติปาละยังเสียวันนี้ฉันก็จะต้องพาเธอไปเข้าเฝ้าให้จงได้เพราะการได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถือเป็นสุดยอดของการเห็นเป็นการดีที่แท้จริงโชติปาละจึงตอบกลับว่า งั้นก็ตกลงฉันรับปากแล้วว่าจะไปช่วยปล่อยมือออกก่อนเธอจากนั้นทั้งสองก็เดินทางไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะนายสิริสารได้แนะนำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทราบว่าโชติปาละนั้นเป็นเพื่อนของเขาและขอให้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาจากนั้นทั้งสองก็ได้นั่งฟัง ธรรมอยู่ด้วยกันโชติปาละนั้นนั่งฟังธรรมอยู่ได้เห็นจริงอาจหารร่าเริงเพลิดเพลินปราโมทย์ต่อภาษิตของพระพุทธเจ้าเมื่อทั้งสองได้กระทำประทักษิณแล้วหลีกตัวออกมาจากนั้นโชติปาละได้ถามเพื่อนว่าฟังธรรมไพเราะจับใจเช่นนี้เหตุใดถึงไม่ออกบวชเล่าเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนายสิริสารกล่าวตอบว่า ไม่ได้หรอก ฉันนั้นมีภาระต้องเลี้ยงดูมารดาบิดาที่พิการทางสายตาณโชติปาละจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นฉันจะบวชเองหลังจากที่โชติปาลมานพหนุ่มได้บรรพชาอุปสมบทแล้วได้ราวครึ่งเดือนพระผู้มีพระภาคเจ้าพระอังนั้นก็เสด็จ สู่พาราณสีพระบรมศาสดาตรัสในที่สุดว่าดูก่อนอานนท์เธออย่าคิดว่าคนอื่นต่างหากที่เป็นโชติปาลมานพหนุ่มในสมัยนั้นหากแต่ที่แท้จริงแล้วคือเราเองภิกษุสาวกกล่าวจบก็นั่งนิ่งมองท่านภูสะณสักคอรู้ก่อนจะเอ่ยว่าดูเถิดท่านคหบดีบุคคลเช่นพระบรมศาสดาในสมัยที่เป็นโชติปาลมานพหนุ่มยังต้องงอให้กัลยาณมิตรใช้กำลังบังคับเพียงเพื่อให้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงอย่างนี้จะนับประสาอะไรเล่ากับคนอื่นที่จะไม่ต้องบังคับบ้างในการทำความดีบ้างหรืออันหนึ่งการปลูกฝังนิสัยให้เป็นคนรักในการทำความดีนั้นจะต้องกระทำแบบ ค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนสิ่งที่ต้องการความปราณีตก็จะต้องใช้เวลานานหน่อยจากนั้นภิกษุสาวกก็หยุดกล่าวสิ่งใดไปครู่หนึ่งจากนั้นท่านก็กล่าวขึ้นมาว่าเราจะขอยกตัวอย่างเรื่องการทำล้อรถในช่วงเวลาเมื่อพระศาสดาเสวยพระชาติเป็นช่างทำล้อรถโดยเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่พระศาสดาประทับอยู่ที่อิสิปตนมฤคทายะใกล้กรุงพาราณสีได้ตรัสให้แก่ภิกษุสาวกทั้งหลายให้ได้ฟังว่าในสมัยหนึ่งพระราชามีพระนามว่าปเจตได้ทรงให้เรียกช่างทำรถเทียมม้ามาตรัสว่าในอีกหกเดือนข้างหน้าจะเกิดสงครามจะทำสงครามขอให้ช่างทำล้อรถให้ หนึ่ง คู่จากนั้นช่างท่านนี้ได้สร้างล้อไปนานห้าเดือนยี่สิบสี่แต่ได้เพียงล้อข้างเดียวพระราชาทราบเรื่องจึงรับสั่งว่าเหลือเวลาอีกเพียงหกวันจะทำล้ออีกข้างหนึ่งทันการหรือไม่ช่างทำรถเทียมม้ากล่าวว่าทำได้พยะค่ะจากนั้นเขาก็ใช้เวลาหกวันเสร็จเหมือนกันพระราชาจึงรับสั่งว่าเหตุใดใช้เวลาสร้างล้อข้างหนึ่งเป็นเวลานานเกือบหกเดือนในขณะที่อีกข้างหนึ่งใช้เวลาไปแค่เพียงหกวันกันเล่าพระองค์ก็ทรงพิจารณาแล้วว่าล้อคู่นี้ไม่มีความแตกต่างกันแต่อย่างใดช่างทำรถเทียมม้ากล่าวตอบว่า ขอพระองค์ทอดพระเนตรถึงความแตกต่างด้วยเถิดพะยะคะ จากนั้นช่างทำรถเทียมม้าก็ผลักให้ล้อหมุนโดยเริ่มจากล้อที่ใช้เวลาทำเพียงหกวันก่อนให้กลิ้งไปมันกลิ้งไปพอสุดแรงก็ล้มตะแคงลงพื้นดินจากนั้นเขาก็ผลักให้ล้อที่ใช้เวลาทำนานเกือบหกเดือนให้กลิ้งไปอย่างสุดแรงมันก็กลิ้งไปพอสุดแรงกลับตั้งตรงเช่นเดิมพระบรมศาสดาทรงนำเรื่องนี้มาเล่าให้แก่เหล่าภิกษุสาวกได้ฟังแล้วตรัสต่อว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธออย่าคิดว่าช่างทำรถเทียมม้าในครั้งนั้นเป็นคนอื่น หากแต่เป็นตัวของเราเองในการนั้นตัวเราเป็นผู้ฉลาดในการคดหรือไม่คดของเนื้อไม้แต่ตอนนี้เราเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าฉลาดต่อความคดทางกายวาจาใจต่อโทษทางกายวาจาใจภิกษุสาวกทั้งหลายความดกและโทษทางกายวาจาใจอันผู้ใดยังไม่สามารถละได้ผู้นั้นย่อมหล่นไปจากธรรมวินัยของเราเปรียบได้กับล้อรถที่ใช้เวลาสร้างเพียงหกวันส่วนผู้ที่สามารถละได้แล้วย่อมเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในธรรมวินัยของเราเหมือนล้อรถที่ใช้เวลาสร้างนานเกือบ หก เดือนเพราะฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายพึงสังวรไว้ว่า จงเป็นผู้ละความคดทางกายวาจาใจเสีย
ดูก่อนท่านคหบดีภิกษุสาวกกล่าวต่อว่าพระบรมศาสดาของเราทรงตำหนิความคดและสรรเสริญความตรงอยู่เช่นนี้ศาสนิกชนผู้เคารพนับถือท่านทุกคนควรเป็นผู้ซื่อสัตย์รักความจริงไม่งดในข้องอะในกระดูกเพื่อที่จะได้ไม่หล่นไปจากพระธรรมวินัยของพระองค์เรื่องตอนท้ายนี้สร้างความปรีดาปราโมทย์ให้แก่นคราเป็นอันมากเพราะเขาเพิ่งจะเอ่ยกับทางรัศมีมาเมื่อสักครู่นี้เองคล้ายกับเป็นการได้รับรองจากผู้รู้ว่าความซื่อตรงนั้นเป็นความดีคนซื่อตรงเป็นคนดีหลังจากการที่สนทนากันอีกสักพักคณะขบวนคาราวานของท่านภูสะนะก็เริ่มออกเดินทางอีก ครั้งเมื่อเดินทางไปอีกหนึ่งวันทั้งคณะคาราวานก็มาถึงกรุงหัสตินาปุระนครหลวงแห่งแคว้นปัญจาละซึ่งแคว้นนี้นั้นตั้งอยู่ตอนบนของแม่น้ำคงคามีแคว้นโกศลอยู่ทางตะวันออกแคว้นกุรุอยู่ทางตะวันตกทางด้านเหนือเป็นเขตเขาหิมาลัยโดยทิศใต้ติดกับแม่น้ำคงคาปัญจาละแคว้นนี้มีชื่อเสียงมากมีพ่อค้าแม่ขายเดินทางไปมาไม่เคยขาดในวันแรกที่คณะคาราวานของท่านภูสะนะเดินทางมาถึงนั้นมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งได้โจทย์ขานกันไปทั่วซึ่งในข้อนี้ท่านภูสะนะนั้นก็ได้ทราบกันก่อนเข้าเมืองมาแล้วว่ามีการประหารพวกกบฏแต่จะให้นำไปตระเวนทางน้ำและ ทางบกเป็นเวลาเจ็ดวันก่อนนำไปประหารนครและรัศมีตื่นเต้นกับเรื่องนี้เป็นอันมากเพราะไม่เคยได้เห็นเรื่องแบบนี้มาก่อน โดยทั้งสองรู้ว่าในบ่ายของวันนี้จะมีการนำนักโทษจากการก่อกบฏมาแห่ไปตามถนนสายต่างๆเพื่อไม่ให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่างสืบต่อไปอีก